ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กัน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเมื่อวานนี้
ต้องบอกว่าช็อกเหมือนกันนะ
อ่ะใช่เมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังนะครับว่าหนึ่งครอบครัวบันเทิงที่เรารักมากๆสูญเสียคุณแม่อายุ
ช็อกเหมือนกัน ค่ะ
แปดสิบเก้า ปีไปส่วนทางด้านคุณพ่อตอนนี้ก็ยังเป็นโรคโควิดเหมือนกัน เก้าสิบสาม ยังอยู่ใน ไอ ซี ยู อาการตอนนี้ยังทรงตัวอยู่หนึ่ง
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่ากับอาเป็ดเองเนี่ยเราก็เพิ่งได้สัมภาษณ์อากันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
ใช่เพิ่งมาเพิ่งมาคุยแซ่บ
คือเรียกว่าสดๆร้อนๆเลย พอทราบข่าวเนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน ตอนนี้อาอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับอาเป็ดนะคะ
อาเป็ดสวัสดีครับ อาเป็ดสวัสดีครับ
อาคะสวัสดีค่ะ
อาเป็ดได้ยินไหมจ๊ะ
เสียงเสียงอาเสียงอาได้ยินไหมอาได้ยินพวกเราไหมคะ
อ๋อเสียงยังไม่มาอาทีมงาน
เสียงยังไม่มา
ขอข้อมูลหน่อยว่าคือจะบอกว่าเมื่อเช้าในช่วง สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทางครอบครัวของอาเป็ดเนี่ยได้ทำพิธีฌาปนกิจที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนและจะบอกว่าคนที่เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยทางญาติไม่มีใครเลยที่สามารถเข้าไปดูแลได้ไม่มีใครเลยที่สามารถจับมือหรือว่าบอกลาได้ซึ่งมันก็เห็นแล้วเคสเคสตั้งแต่นักคอมมาก็ไม่มีใครสามารถดูแลได้มาถึงที่คุณแม่ของอาเป็ดก็ไม่มีคนไปดูแลได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วก็ต้องทำการรีบเขาเรียกว่าเผาทันที
อืม
สิ่งที่ทำได้ก็คือเอาอัฐินั่นแหละค่ะที่หรือเท่ากระดูกเนี่ยที่เราเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาค่อยสวดอภิธรรมเป็นเวลาสามวันหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตให้ทีมงานของเราเช็คเสียงก่อนนะครับแต่เขาบอกว่าเท่ากระดูกของคุณแม่เนี่ยเขาจะมาสวดอภิธรรมศพเป็นเวลาสามวันด้วยกัน
ค่ะ ใช่เป็นเวลาสามวันทีหลังอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เมื่อวานเนี่ยจริงๆพอพอเราทราบข่าวเรื่องของอาเป็ดก็ได้มีโอกาสดูสัมภาษณ์อยู่รายการรายการหนึ่งที่อาเป็ดให้สัมภาษณ์
โอ้โห อืม
อาร้องไห้ทั้งรายการเลย
ซึ่งปกติอาเป็ดไม่เคยร้องไห้ให้เราเห็นอืม
ไม่เคยร้องไห้ใช่แล้วอาเป็ดเองเป็นคนที่ถ้าพวกเราคุ้นเคยกับท่านดีอ่ะจะรู้เลยว่าอาเป็ดเป็นคนที่รักพ่อรักแม่มากๆเลยจริงๆใช่
ใช่ อาเป็ดเป็นและเป็นคนที่อารมณ์ดีตลอดเวลาด้วยคือถ้าจำไม่ผิดนะสงกรานต์
ค่ะ
อาเป็ดได้มีโอกาสได้ไปไปไปกราบเท้าใช่ไหมรดน้ำหัวผู้ใหญ่ด้วยกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
รดน้ำดำหัวค่ะ
แม่
ก็ตอนนี้เราเรากำลังพยายามเช็คเกี่ยวกับเรื่องเสียงอยู่นะคะเพราะจริงๆอาเนี่ยรอในสายกับเราตั้งแต่ตะกี้เข้ารายการแล้วตอนนี้รายการสดนะคะเสียงอาจจะติดขัดนิดนึง
อืม ภาพที่ทุกคนเห็นนี่คือ
ภาพที่เห็นค่ะ ภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะก็เป็นภาพพิธี พิธีการนะคะเมื่อเช้านี้
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้นี่คือบอยแฟนของชมพู่
อ่าบอยแฟนของชมพู่
ชมพู่พิธีกรของเรานี่เองนะครับไปไปร่วมงานซึ่งจะบอกว่างานศพแบบนี้จากจากคนที่เสียชีวิตจากโควิดน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเปิดโอกาสให้คนที่ไปร่วมงานศพได้น้อยมาก
เฉพาะคนในครอบครัวที่จำเป็นแล้วก็สำคัญจริงๆนะคะ
อ่าใช่ใช่
อ่าฮะ
อ่ะขออนุญาตเช็คทีมงานก่อนนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะลอง ถือโอกาสวิดีโอคอลเข้าไปใหม่ก็ได้ให้ทีมงานเช็คก่อนแล้วกันนะแต่จะบอกว่าอีกคนหนึ่งที่เป็นห่วงมากก็คือบอยนะบอยแฟนชมพู่เขาบอกว่าพ่อบอยเนี่ยถือว่าเป็นหลานเลย
ค่ะ อืม
อืมอ่ะ
เป็นหลานแท้ๆเลย
ทีมงานเช็คให้หน่อยนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะโฟนอินเข้าไปใหม่กันแล้วกันเพราะว่ามั่นใจแล้วว่าคนที่สนิทกับเป็ดเนี่ยสนิทกับครอบครัวเป็ดเนี่ยตอนนี้สัมผัสได้เลยถึง ถึงความเศร้าที่มันเกิดมานักต่อนักตั้งแต่น้าค่อมจนมาถึงเนี่ยคือจะบอกว่าปีนี้ครอบครัวตลกค่อนข้างหนัก
ค่ะ
นะค่อนข้างหนักเราเสียบุคลากรสำคัญไปหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเช็คกับทีมงานกันแล้วกันว่าได้ไม่ได้แต่ตอนเนี้ย
ค่ะ
ตอนต้นรายการนะเราพยายามที่จะโฟนอินวิดีโอคอลหาอาเป็ดแต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อยฮะแต่ตอนนี้โชคดีมากอาเป็ดอยู่ในสายกับเราแล้วอาเป็ดสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีพีเคลูก
สวัสดีค่ะอาขา
สวัสดี
อาเป็ดก่อนอื่นเลยนะ
สวัสดีหนิงสวัสดีลูก
พีเคหนิงแล้วก็ทุกคนที่คุยแซบโชว์ขอแสดงความเสียใจกับอาเป็ดอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
เข้าเข้าใจความ
ขอบคุณมากลูกขอบคุณขอบคุณทุกคน
เข้าใจความรู้สึกเลยครับ อาเป็ดครับตอนตอนตอนนี้
ครับขอบคุณทุกคน
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างครับอา
ก็เอ่อบอกตรงๆว่าเอ่อตอนนี้กำลังจะรอเก็บกระดูกแม่
อืม
แล้วก็ตอนนี้บอกว่าทรมานทรมานเรื่องเรื่องตัวเสียงโทรศัพท์จากโรงพยาบาลว่าจะมีคำพูดของหมอมาแบบเดียวกับแม่หรือเปล่าเพราะว่าพ่อก็ยังทรงๆอยู่ที่
อ๋อ อ๋อใช่ใช่คุณพ่อยัง
ก็เลยเลยเลยเครียดเลยเครียดวันนี้ไม่ไม่ได้ไม่อยากไม่ต้องการเห็นเบอร์โทรศัพท์จากโรงพยาบาลเลย
ครับ
คือคือตอนนี้เห็นเห็นบอกว่าอาหลอนกับเสียงโทรศัพท์พอสมควรเวลาที่มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา
หลอน ขอบอกตรงๆว่าหลอนลูกหลอนลูกเพราะว่าแม่แม่ก็ก็ก็ไปแล้วจากไปแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเสียงโทรศัพท์มันจะ
อืม
มันจะพูดได้หลอกเดียวกับที่เคยพูดกับแม่เรื่องแม่กับเราหรือเปล่า
ครับอาอาอาครับเห็นว่าคุณแม่คุณแม่ของของอาเป็ดนี่ติดโควิดก่อนก่อนที่จะได้วัคซีนเพียงแค่สามวันเท่านั้นเอง
วันเท่านั้นเอง
ค่ะ
ตอน
เราก็ขอหมอพร้อมตามกฎของรัฐบาล
ครับ
ครับแต่หมอยังไม่พร้อมที่จะให้ก็ก็เลยเลยยืดระยะเวลามันก็เลยมากันเป็นเรื่องเป็นราวยาว
อืม ครับ
ค่ะ
อาขออนุญาตถามนะครับอาตอนที่อารู้เลยว่าคุณแม่และคุณพ่อติดโควิดอ่ะในฐานะของลูกตอนนั้นอ่ะความรู้สึกของเราเป็นยังไงอาใจของเราเป็นยังไงบ้าง
คือผมรู้ว่าแม่อายุแปดสิบเก้าอายุเยอะมีโรคเบาหวาน
ครับ
มีความดัน
อืม
มีไขมันส่วนพ่อเนี่ยอายุเก้าสิบสี่
โอ้โห
พอเข้าไปเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบแปด
ครับ
เราก็ไม่กล้าบอกทั้งสองคนโดยตรงว่าเขาติดโควิดเราก็บอกเพียงแต่ว่าแม่ข้างบ้านก็ติดไอ้ไอ้คนที่ดูแลดูแลแม่ติดเป็นโควิดนะ
อืม
ก็ต้องเอาแม่ไปกักตัวที่โรงพยาบาลนะ
อ๋อ
เพราะว่าบอกตรงๆก็ไม่กล้าก็บอกว่าถ้าแม่อยู่ใกล้หมอเนี่ยมันก็จะสบาย แล้วเราก็ต้องเราก็ต้องเลยหาตอนแรกใช้โทรศัพท์เขาเนี่ยเขาก็เปิด วิดีโอคอลไม่เป็น
ครับ
เราก็ซื้อเครื่องใหม่ไปให้ เพื่อที่จะได้ดูวิดีโอคอลคุยกันทุกวันกับแม่
อืม
ก็คุยตอนเช้าก็คุยกันทุกวันทุกครั้งก็คุยกันแม่เป็นยังไงบ้างโอ้ยแม่สบายแม่อยู่ได้ แม่ไม่มีปัญหาเลย ก็ให้แม่กับพ่ออยู่ด้วยกัน ใช่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่ม ไปวัดต่างๆสวดมนต์ขอพร
อืม
บนบานศาลกล่าวสิ่งไหนที่ทำได้ ก็ทำไปเหนือเชียงใหม่ ไปดอยสุเทพไปพระธาตุดอยคำไปวัดครูบาอริยเจ้า
อืม
ไปวัดจุฬามณีไปวัดกู้ไปทุกที่ทุกแห่งทุกคน คน เพื่อต้องการที่จะให้แม่เลยจากโควิดให้หายจากโควิด แล้วจะให้ลูกชายบวช แล้วจะเลิกทำทุกอย่างจะเลิกสิ่งไหนจะ ทั้งหมดบนหมดบนไว้ที่ นครศรีธรรมราชบนพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างบนหมดบนหมด เพื่อต้องการให้แม่หายป่วยให้ได้ คือเข้าใจว่าแม่อายุ แปดสิบเก้าอายุเยอะแล้ว แต่ว่าไม่ควรจะมา มาแบบจบแบบนี้
อืม
ที่ไม่สามารถที่จะเช็ดเท้าแม่ ไม่สามารถที่จะล้างเท้าแม่ ไม่สามารถที่จะปะแป้งให้แม่แล้วหอมแก้มแม่ไปครั้งสุดท้าย ก็ไม่มีโอกาส
ครับอา
ภาวนาอย่างเดียวว่าขอให้หายจากโควิดผมจะทำหน้าที่ลูกขอกอดแม่ แค่ นั้นเองเรารู้ว่าแม่อายุขัยเยอะแล้วอายุแปดสิบเก้าก็อยู่มานานแล้ว แต่ว่ามันไม่ควรจะมาจบที่โควิด
เข้าใจเลยครับอาแต่ผมมั่นใจว่า
เราครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้ง ครั้งสุดท้ายพีเค ได้ล้างเท้าแม่เมื่อวันสงกรานต์
อืม
ล้างเท้าพ่อเมื่อวันสงกรานต์ ได้กอดแม่ได้หอมแม่ในวันสงกรานต์
อืม
เท่านั้นเองเมษาพฤษภาวันเกิดแม่ก็ได้พาแม่ไปกินข้าว
อา
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอแม่
อาค่ะตอนนี้ถ้าสมมติว่าคุณแม่รับรู้ได้อาอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่มากที่สุดคะ
บอกว่าผม ผมรักแม่ผมรักแม่มากผมรักแม่มาก ผมอยากจะทำอะไรให้แม่มากกว่านี้ แต่ว่า มันโรคที่มันร้ายแรงขนาดนี้มันทำลายมันทำลาย ทุกคนผม ผมอยากให้แม่มีความสุขมากกว่านี้ด้วยซ้ำแม่จากไปอย่างแม่มีความสุข ไม่ใช่แม่จากไปเพราะ ไอ้ก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาผมรู้ว่าแม่เจ็บปวด แต่ว่าผมก็ต้องทำ ผมทำเพื่อเพื่อต้องการให้แม่ ตื่นขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งเพื่อรอผมผมกำลังจะไปทำบุญให้แม่ก่อน ที่คือที่นครที่พัทลุงอะบ้านเกิดของแม่ ตระกูลแม่เนี่ยอยู่พัทลุงผมจะไปทำบุญที่บ้านเกิดให้ก่อน จะส่งให้แม่ทุกอย่าง ทำอะไรทุกอย่างที่ทำให้แม่ได้ผมอยากจะทำให้แม่ ผมเจ็บปวดมาก
อาเป็ดครับ คงต้องบอกกับเป็ดว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับอาเป็ดแล้วก็หวังว่าหวังจริงๆเลยนะเพราะเข้าใจเลยครับเป็ดหวังว่าอาเป็ดคงจะไม่ได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอ หวังว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นข่าวดีนะครับอาเป็ด
ก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะต้องเก็บกระดูกแม่ตอนสี่โมง
ค่ะ
แล้วแล้วก็สวดสามวันแล้วก็ เอากระดูกแม่ไปเก็บไว้ที่บ้าน
อืม ครับอา
ค่ะ
เพื่อจะเก็บไว้จะเก็บไว้รอพ่อหรือเปล่าก็เหมือนกับแช่งพ่อ
ยังอาอายังยัง
ไม่ไม่อาอาอาต้องมีกำลังใจแล้วอาเชื่อว่าทุกคนตอนนี้ที่ได้ดูอาเนี่ยส่งกำลังใจให้อาแล้วก็เอาใจช่วยให้คุณพ่อ ได้รับข่าวดีอาการดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นโดยโดยเร็วๆด้วยนะคะอาขา
อืม อืม อาเป็ดวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อยากให้เป็นเช่นนั้น
อาขาทางรายการส่งกำลังใจนะคะและกราบขอบคุณอาที่สละเวลามาอัปเดตให้กับพวกเรานะคะ
ขอบคุณลูก ขอบคุณลูกขอบคุณลูก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณอาเป็ดครับ
ทุกคนขอบคุณขอบคุณทุก
ขอบคุณ
ค่ะ
รายการขอบคุณนะพี่เกศนะลูกนะ
ครับ
ค่ะ
ได้เลยครับอาเป็ดขอบคุณครับ
ขอบคุณลูก
ค่ะถึงบอกว่าอันเนี้ย
ครับ
เราทุกคนต้องห้ามประมาทต่อให้บางคนบอกว่าได้วัคซีนแล้วจะเข็มหรือสองเข็มก็แล้วแต่ห้ามประมาทห้ามกาดตก
ใช่
อันนี้จริงๆเพราะว่าความสูญเสียเวลาที่มันเสียใจเนี่ยมันเอาอะไรคืนไม่ได้เลย
คือไม่อยากจบรายการโดยไม่มีรอยยิ้มนะแต่ว่านี่คือชีวิตจริงของเราวันนี้หวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดียิ่งกว่าแล้วเราเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
เนาะ ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วนะครับ ผมอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
ด้วยนะครับ